สวัสดีครับผมนัยแม็คโคซิ่งนะครับ วันนี้พาพี่น้องนะ มาชมไอ้หนุ่มเมืองจีน กับไอ้หนุ่มเจแปนนะครับญี่ปุ่น
รถก็นอกไหน
หนุ่ม อันนี้ก็โกเบโก้ เอส เค เอส เอ็ม นะครับ มาดูความไวนะครับ ความไวเจ้า เอส เอ็ม ไอ้หนุ่ม เจแปนนะครับ หรือญี่ปุ่นของเราเจ้าตำรับ กับเจ้า ซันวาร์นะครับ เอส ดับเบิลยู อี สองหนึ่งศูนย์ อี นะครับ ไอ้หนุ่มเมืองจีน ซันวาร์ก็จะแรงกว่าเจ้าโกเบโก้นะครับแรงกว่า ขึ้นขับทั้งสองคันแล้วครับ ซันวาร์แรงกว่า แต่กินน้ำมันกินน้ำมันกว่านะครับเพราะเครื่อง Isuzu หกสูบนะครับ Direct นะครับเครื่องตัวนี้ แต่เจ้า โกเบโก้ เอส เค สองร้อย Mark สิบ เอส เอ็ม นะครับไอตัวนี้ก็เครื่อง Common Rail สี่สูบนะครับเครื่อง Hino นะครับตัวนี้ ขุดติดกันนะครับบุงกี ถึงกันเลยนะครับตัวนี้ ขุดคลองแห่งกันนะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับ อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับตัวนี้ โคกหนองนาโมเดลนะครับตัวนี้ก็แปดไร่นะ เดี๋ยวมาดู ทักษะการขุดแต่ละคัน แต่ละอาจารย์นะครับว่าเขาขุดกันแบบไหน อันนี้คลองตัวนี้นะครับคลองก็อยู่ที่ ปากคลองไส้ไก่นะครับปากก็อยู่ที่สามเมตรนะครับ ลึก ลึกสองเมตรนะครับตัวนี้ เจ้าของเขาบอกว่าให้ไม่อยากได้ลึกนะครับ นี่นะครับหน้างานของเรา อันนี้ก็หลุมขนมครกนะครับตัวนี้เจ้าของเขา บอกว่าสิบเมตรใหญ่เกินไปนะเขาขอลดเหลือแค่ ห้าเมตรนะครับห้าเมตร เจ้าซันวัตนะครับไวมากไวด้วยแรงด้วยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นหลังคันนะครับตัวนี้หลังคัน เป็นถนนนะครับตัวนี้ ถนนเข้านานะครับ นี่นะครับหลุมขนมครกของเรา นี่ก็คลองนะครับ แล้วก็ทีมงานฮจกทวีกิจรุ่งเรืองคอนสตรักชั่นนะครับตัวนี้ได้มาขุดโคกหนองนานะครับ แปดไร่ตัวนี้ก็ลงสองคันนะครับรีบเสร็จจะได้ย้ายลงหน้างานอื่นนะครับ โอ้ สองค่ายมือจกใกล้กัน ขุดคลองแข่งกันใกล้กันนะครับมือจะ ตีกันแล้วนะครับ <laughs> นี่ก็เจ้าของเขานะครับยืนดูหน้างาน นี่นะครับคลองทีมงานทวีกิจนะครับก็จะขุด แบบนี้นะครับ ดินแข็งนะครับเสียง โดนลูกรังหรือเปล่าเสียงกรากเลยนะครับ คันไหนไวกว่ากันนะครับผมดูแล้วน่าจะ เจ้าไอ้หนุ่มเมืองจีนนะครับซันวัต ไวกว่าแรงกว่านะครับ พอขุดเสร็จก็จะแต่งคันนารอบ สระรอบนานะครับรอบ กันน้ำไว้ ลงไปคลองนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นเบิร์มหนึ่งเมตรไปหาคันหลังคัน โอ้มือเกือบจะชนกันแล้วนะครับสองค่ายนี้ ไม่ใช่ค่ายเดียวกันจะกัดกันหรือเปล่านะครับ <laughs> นี่ก็เจ้าของเขานะครับมาคุมงานเอง ให้พี่น้องได้ชมนะครับ คลิปเจ้า ซันวัตกับโกเบโก้ เอส เอ็ม นะครับทำงาน ใกล้กันนะครับดูสมรรถภาพแต่ละค่ายนะครับ ว่าเป็นยังไง ครับโคกหนองนาโมเดลของเรา อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ เพื่อตัดสินใจเลือกซื้ออยากได้คันไหนดีกว่านะ ครับสำหรับคลิปนี้นายแม็คโคซิ่งนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับผม